สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
หกนาฬิกาครับพบกับเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเช่นเคยจากนี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่คาดคิดจริงๆนะว่าวันนี้ประเทศไทยจะกลายเป็นจุดที่เหมือนกับข่าวต่างประเทศข่าวต่างประเทศ
ค่ะ
ที่เราเคยเห็นหลายครั้งในยุโรปอเมริกาไฟป่าครับเมื่อวานนี้เหมือนเป็นวันไฟป่าแห่งประเทศนี้จริงๆภาพที่เห็นนี่คือเขาแหลมนครนายกเป็นลูกไฟทั้งลูกนอกเหนือจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่ไล่กันเร็วๆนะที่นครนายกขณะนี้วิกฤตขนาดนี้ครับท่านผู้ชมฮะนอกเหนือจากนั้นเชียงรายเชียงรายไฟไหม้ป่าตรงข้ามมหาลัยแม่ฟ้าหลวงท่านผู้ชม
ค่ะ
ดูภาพล่าสุดน่ากลัวจริงๆนี่ฮะให้ดูกันเร็วๆแบบนี้ดูเถอะนี่ฮะนอกเหนือจากนั้นเพชรบูรณ์ไฟก็ยังไม่ดับนะครับท่านผู้ชมครับเป็นไฟป่าใกล้จุดชมวิวสวนรัชมังคมลรัชมงคลาฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะครับพิษณุโลกท่านผู้ชมฮะเป็นไฟป่าซึ่งต้องมีเครื่องบินปฏิบัติการดับไฟป่าบนภูเขาสูงส่งไปที่จังหวัดเชียงใหม่นอกเหนือจากนั้นจังหวัดเลยแทบจะทั้งจังหวัดสามอำเภอหนักหนาสาหัสท่านผู้ชมฮะนี่มันเป็นภาพประเทศไทยซึ่งเราไม่ค่อยคุ้นเคยนะ
ค่ะ
ผมใช้คำว่าอย่างนั้นถึงขนาดที่ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะบอกเออต่างประเทศกลัวลามเข้าบ้านประเทศไทยมีหรือยังมีแล้วเมื่อคืนนี้ต่อเนื่องจนถึงวันนี้เกรงว่าจะลามเข้าบ้านที่นครนายกครับท่านผู้ชมฮะไฟป่าที่เขาแหลมซึ่งเป็นภาพอย่างนี้เพลิงมันคุต่อเนื่องผมใช้คำว่าภาพน่ากลัวมากๆไหม้เขาแหลมแล้วทั้งลูกนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากก่อนหน้าเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันวันนี้วันพฤหัสวันอังคาร
ค่ะ
วันอังคารที่เขาชะพลูตลอดทั้งวันเอาไม่อยู่แล้วมาปะทุกันมาถึงเขาแหลมแล้วหนักสุดคือเย็นวันนี้ไปถึงเขาแหลมซึ่งเข้าถึงยากทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเป็นเขาสูงชันมากๆขณะเดียวกันมันลามต่อเนื่องไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะเหมือนจะไปเขาลูกต่อไปแล้วเนี่ยนะฮะ
บริเวณเขาชะพลูค่ะ
เขาชะพูคือเขาแรก
ค่ะ
และต่อไปที่เขาแหลมล่าสุดท่านผู้ชมฮะต่อเนื่องไปอีกเขาหนึ่งนี่ทีมงานไม่ได้ส่งข้อมูลมาผมจำชื่อไม่ได้หรอกแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เฝ้าระวังกันอยู่เมื่อวานนี้อย่างที่บอกครับพื้นที่เกิดเหตุเป็นเขาสูงชันชุดดับไฟป่าของสถานีควบคุมไฟป่าไม่สามารถเข้าพื้นที่เพื่อดับไฟแล้วก็ลุกลามอย่างที่ผมบอกจากเขาชะพลูไปเขาแหลมที่อยู่ติดกันแล้วอยู่ทางด้านหลังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกท่านผู้ชมฮะ และตอนนี้เกรงว่าจะต่อเนื่องไปที่เขานางดำ เพลิงลุกลามทั่วทั้งภูเขาอย่างที่เห็นนี่แหละน้องไบรท์
สีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันแดงฉานแล้วมองไกลๆเนี่ยอย่างกับเพลิงลาวานะคะแล้วด้วยสภาพภูเขาที่สูงใหญ่พอเวลาที่เกิดไฟไหม้เนี่ยภาพออกมามันน่ากลัวมากเหตุเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาอย่างที่บอกอะค่ะมีแสงไฟจำนวน ห้า จุดกระจายอยู่ในละแวกนั้นนะคะ เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกผู้ว่าบัญชาลงพื้นที่ประเมินสถานการณ์ ควบคุมเพลิงยังไม่ได้ค่ะต้อง standby รถดับเพลิงเป็นสิบคันแล้วก็ลากสาย standby รอในจุดที่มันใกล้ชุมชนนะคะ เนี่ยค่ะ ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่เดินเท้าทำแนวกันไฟกันค่ะ เบื้องต้นได้มีคำสั่งเร่งด่วนให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและปัญหาไฟป่าในพื้นที่ตำบลเขาพระประจำปี หกหก นะคะแล้วก็ระดมกำลังกัน
และขอกำลังรถดับเพลิงจากอบต.ใกล้เคียงตั้งแต่อบต.สาริกาอบต.บ้านใหญ่เทศบาลเมืองนครนายกเทศบาลตำบลเกาะหวาย
ค่ะ
เพราะเกิดเหตุนี้ที่ตำบลเขาพระ ล่าสุด กำลังกลัวจะไปถึงเขาตะแบกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะอย่างที่บอกไป ก็เป็นลูกที่สาม แล้วไฟไหม้แบบที่เราเห็นภาพแล้วน่ากลัวจริงๆ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่มีรายงานว่าเขารู้แนวทางของไฟป่าเพราะมักจะเกิดไฟป่าเป็นประจำ
ชาวบ้านบางส่วนก็เลยทำแนวกันไฟในพื้นที่ของตัวเองเอาไว้ค่ะ
ขณะที่ท่านผู้ชมฮะเพจ เฟซบุ๊ก ขออนุญาตที่นี่นครนายกโพสต์คลิปท่านผู้ชมฮะ
ไฟไหม้เขาแหลมนะคะแล้วก็ระบุข้อความ
ดูนะครับ เหมือนภูเขาไฟไหมฮะ ข้อความที่ระบุเอาไว้ก็คือ อาร์ ไอ พี
หมูป่าเก้งกระรอกและสัตว์ป่าทั้งหลายต้นเพลิงคุตั้งแต่เย็นวานที่เขาชะพลู
ก็คือวันอังคาร
ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามทำแนวสกัดไฟป่าจนกระทั่งเมื่อวานตอนเย็นมันปะทุอีกครั้งหนึ่งแล้วลามไปที่เขาแหลมค่ะ
ซึ่ง
เข้าถึงยากเพราะมันมีความชันมากการสกัดกั้นเพลิงเป็นไปได้ยากค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน คุณคือฮีโร่และทำดีที่สุดแล้วเพราะมันเอาไม่อยู่จริงๆท่านผู้ชมฮะ ขณะที่อัปเดตในเวลาต่อมากลางดึกเลยผมก็ตามต่อเนื่องเลยเมื่อคืนนี้
ไฟ ค่ะไฟเนี่ยมันลามต่อเนื่องไปที่เขาตะแบกนะคะเขาตะแบกเนี่ยอยู่หลังโรงเรียนในร้อยจปร ข้ามเขาแหลมไปยังฝั่งตะวันออกด้วย
ที่ผู้ว่าสั่งการให้ตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันไฟป่า ห้าทุ่มเจ้าหน้าที่อบต.เขาพระพร้อมชุดดับเพลิงหลายหน่วยทั้งรัฐทั้งเอกชน เข้ามาเฝ้าสังเกตการเพื่อเตรียมความพร้อม ไม่ให้ลุกลามไปที่บ้านประชาชนน้องไบรท์เพราะขณะนี้เมื่อคืนห้าทุ่มไฟลุกลามเป็นวงกว้าง ท่านผู้ว่านครนายกท่านผู้ชมครับ
บอกนะคะว่าสถานการณ์เนี่ยตอนนี้คือมันเป็นภูเขาสูงชันกลางคืนเนี่ยทำงานไม่ได้เลยคือทำได้แค่นี้นะคะต้องใช้วิธี standby กำลัง standby อุปกรณ์ดับไฟเอาไว้ด้านข้างภูเขา
อืม
ทิศทางที่มันลามขึ้นมาช่วงเย็นเนี่ยเป็นเพราะว่าลมมันแรงค่ะแล้วไฟมันก็ลามไปตามร่องเขาทิศทางของไฟเนี่ยท่านผู้ว่าบอกดูแล้วมันเป็นแนวตรงแล้วก็ขึ้นไปตามสันเขาเนี่ยค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนโปรดเข้าใจ เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นกลางคืนทำอะไรไม่ได้จริงๆอันตรายมากกับเจ้าหน้าที่เราคงไม่ให้เจ้าหน้าที่เราเสี่ยง แต่ standby ทุกอย่างเอาไว้ แล้วก็ขอเฮลิคอปเตอร์ดับไฟป่าจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภเอามาใช้ คาดว่าจะมาถึงช่วงบ่ายอุ้ยทำไมบ่ายอ่ะ
บ่ายวันนี้ค่ะ
รวมถึงประสานปภเขตปราจีนบุรี
เอาอุปกรณ์มาสนับสนุนโดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำทางไกลค่ะ
แล้วท่านผู้ว่าก็บอกว่าถ้าเทียบกับปีหกสามที่เคยเกิดไฟไหม้ป่าใหญ่
ปีหกสามหนักกว่านี้ค่ะ
ไอ้ตอนนั้นไม่เห็นข่าวนะ
ค่ะ
ฮะ ท่านผู้ชมฮะ ภาพเป็นอย่างเห็นมีเสียงผู้ว่าใช่ไหม
มันเป็น ภูเขาสูงชัน โอกาสการในกลางคืนเนี่ยมันไม่สามารถดำเนินการที่มากกว่านี้ได้ เนื่องจากว่าเราต้อง save ตัว กำลังพลเราไว้ด้วย ก็อย่างที่เห็นกันก็คือเราก็ standby ด้านล่างไว้นะครับสำหรับการที่จะ stand standby ด้านข้างอย่างที่เราเห็นรถ ต่างๆเนี่ยซึ่งวันนี้เราก็เอารถน้ำของทุกปภในอำเภอเมือง แล้วก็ได้ตัวช่วยมาจากแหลมบ้านนาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราดำเนินการวางแผนกันเป็นเหตุไป แต่ทิศทางเนี่ยเหตุเมื่อที่มันลามขึ้นมาก็อย่างที่ทราบว่าเหตุตอนช่วงเย็นทิศทางลมค่อนข้างแรงมากนะครับไม่เหมือนทิศทางลมณขณะนี้นะครับถ้าได้แต่ตอนนี้ได้แต่ standby แล้วก็ได้ประเมินการวางแผนไว้พรุ่งนี้ ก็เข้าใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมได้ตัดสินใจนะครับประสานทางห้างเรียบร้อยแล้วกับทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสำหรับการนำฮอประสานทางเรียบร้อยก็เข้าใจว่าน่าจะมาเป็นช่วงบ่าย
ที่ไฟไหม้เรารวมทั้งเขาพระแล้วเนี่ย
อืม
ห้าร้อยไร่พอถ้าไฟไหม้อยู่
อืม ถ้าสองฝั่ง
สองฝั่งเพราะเขาพระ
ในความหมายคือฝั่งทั้งจปรด้วยแล้วฝั่งเราด้วย
ไฟไหม้ จะปลอด้วยฝั่งด้วยห้าร้อยไร่
ตอนนี้เท่ากับว่าฝั่งของทางนู้นเนี่ย
เยอะหน่อย
คือมันเยอะหน่อยประมาณนี้คือเยอะ
เยอะหน่อย เยอะ
ที่จปรของเรามันยังนั่น
น้อยมันย้อยมา
เท่ากับว่าตอนนี้ประมาณห้าร้อย
อ่าไหม้ห้าร้อยหัวหน้าทูบอกนะ
ห้าร้อยเออ
แต่ถ้าคุมทั้งเขาเนี่ยเฉพาะเขาแหลมเนี่ย
อืม
ตีตัวเลขกลมเจ็ดร้อยไร่
เจ็ดร้อยไร่
ท่านผู้ชมครับ กรุณาร่วมแสดงความคิดความเห็น ส่งข่าวส่งข้อมูลหรือจะเป็นประเด็นอื่นใด
ค่ะ
รวมถึงเราอาจจะเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ระงับยับยั้งสถานการณ์ซึ่งถ้าฟังข้อมูลห้าร้อยไร่
ค่ะ
และเขาเป็นลูกๆแบบนี้ แน่นอน เราไม่กล้าเสี่ยงตอนกลางคืน แต่สัตว์ป่า เขาจะหนีกันยังไงเนี่ยน้องไบรท์
อืม
แจ้งข่าวบอกกล่าวเข้ามาผ่านหน้าจอเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเช่นเคยนะครับ
มีเสื้อยืดกรรมกรข่าวสามค่ะจะมอบให้คุณผู้ชมห้าท่านนะคะอย่าลืมวงเล็บคำว่าแฟนข่าวเข้ามาด้วยค่ะ
เราได้รับคำยืนยันนะครับเป็นประกาศจากทางปภนครนายก
ค่ะ
รายงานเรื่องไฟป่าบริเวณเขาชะพูที่ตำบลพรหมณีเมืองนครนายกอย่างที่บอก ตอนรายงานเนี่ยเขาชะพลูแต่ตอนนี้เขาแหลมและกำลังไปที่เขาตะแบก ลักษณะเป็นเขาสูงชันชุดดับไฟป่าไม่สามารถเข้าพื้นที่ ไฟลุกลามไปเขาแหลมที่อยู่ติดกัน เบื้องต้นขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรกลสาธารณภัยกับเจ้าหน้าที่ปภเขตสามปราจีนบุรี
และเฮลิคอปเตอร์บรรเทาสาธารณภัย เค เอ สามสอง จากปภ.ค่ะ
ตอนนี้อุปกรณ์อื่นเดินทางเตรียมตัว ขณะเดียวกันเอ๊ะมันบ่ายโมงจริงๆนะ เฮลิคอปเตอร์อ่ะน้องไบรท์
ค่ะ
เฮลิคอปเตอร์บรรเทาสาธารณภัยมีกำหนดเดินทางถึงที่หมาย
ในพื้นที่วันนี้
เวลา
สิบสามนาฬิกา
เอ๊ะทำไมต้องบ่ายอ่ะ ท่านผู้ชมอะ ขณะที่ท่านผู้จัดการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าพลโทปิยพันธ์กลิ่นพันธ์ ร่วมสังเกตสังการร่วมกับผู้ว่านครนายกบัญชาชาวรินทร์ ท่านพลโทปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ท่านบอกเกิดไฟป่าตั้งแต่วันอังคาร และเมื่อวานคือวันพุธลมแรง
เขาแหลมเนี่ยเป็นเขาที่มีป่าหญ้าสูงค่ะแล้วตอนบ่ายเนี่ยลมแรงมากทำให้ไฟไหม้ป่าเขาแหลมเกือบทั้งลูก
ไฟป่าลามไปเรื่อยๆลามช่วงเชิงเขาแต่มีหน่วยงานเฝ้าระวังตลอดเวลาแต่ก็ยังลุกไหม้ไปบนยอดเขาตลอดเวลา ไฟที่ลุกไหม้บนยอดเขาในช่วงนี้ยังไม่สามารถทำอะไรได้
เจ้าหน้าที่ได้แต่เฝ้าระวังแล้วก็เตรียมพร้อมแจ้งเตือนประชาชนค่ะ
ขณะที่เตรียมรถน้ำรถดับเพลิงไว้เรียบร้อย
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าไฟลามไปถึงบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ขณะที่ท่านมีนักข่าวรายงานอีกจุดหนึ่งว่าไปถึงเขานางดำเอาฟังเสียงท่านผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยก่อน
เนี่ยต้องเรียนข้อเท็จจริงว่าได้ไหม้เกือบหมดทั้งลูกแล้วนะครับพื้นที่เสียหายบนบนภูเขาเนี่ยประมาณการสักร้อยกว่าไร่นะครับ แต่ว่าไฟเนี่ยก็ลามไปเรื่อยแล้วในส่วนที่จะลงมาทางด้าน เชิงเขาเนี่ยก็มีการควบคุมโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพื้นที่ของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเองเนี่ยภูเขาแหลมเนี่ยอยู่ตรงด้านหลังนะครับแต่ว่าห่างจากอาคารส่วนราชการเนี่ยประมาณหกร้อยเมตร นะครับไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อสถานที่ราชการ ยังไม่ได้ส่งผลกระทบ อะไรต่อบ้านเรือนพี่น้องประชาชนแล้วก็ไม่ได้กระทบต่อส่วนราชการแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับเนี่ยการดับไฟบนเขาเนี่ย ในเวลานี้เรายังทำอะไรแทบจะไม่ได้เลยเนื่องจากว่ามีความรุนแรงแล้วก็มีลมพัดอยู่ แต่ท่านผู้ว่าได้ประสานกับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกระทรวงมหาดไทย พรุ่งนี้จะมีเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสิบสอง จากลพบุรีนะครับมาช่วยในการแก้ปัญหาซึ่งคิดว่าน่าจะคลี่คลายสถานการณ์บนเขาได้แล้วก็มองไปถึงวันพรุ่งนี้ว่า ทิศทางของไฟเนี่ยจะไปตรงไหนมีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนผ่านทางท่านนายอำเภอ นะว่าไฟจะไปตรงบริเวณนี้การเฝ้าตรวจของการป้องกันหมู่บ้านแต่ละส่วนนะครับมีการแจ้งเตือนไปมีการเตรียมรถดับเพลิงเครื่องมือดับเพลิงอุปกรณ์ดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องไว้เป็นที่เรียบร้อยเบื้อง
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ เราติดตามใกล้ชิดวิภาดานิ่มทองเดินทางไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ก็ต้องให้ระวังเอา เอ็น เก้าสิบห้า ไปหรือเปล่าออย อันนี้น่ากลัวนะ